ก็เจอมิมอยู่ เช็คน้ำมิมครับผม เอาละ โอ้ย อย่างน้อยก็ต้องเจอมิมอยู่ นี่ป่ากระถินครับ โอ้น้ำน่าจะสวยป่ากระถิน เริ่มเครือก่อน โอ้ย โอ้ยเครือเถานี่เยอะจริงๆโอ้น้ำจะแตกเอา โอ้น้ำใหญ่เพื่อนๆ คบไม่ค่อยติดครับ ใบหญ้าชื้นๆ ถ้าเราลีลาเราช้าเราก็ต้องจุดคบใหม่นะครับ เพราะปล่อยไว้นานผึ้งมันได้ใจครับผม มันคิดว่า เราเอามันไม่ได้มันก็จะได้ใจครับ ดูหัวน้ำ น่าจะเห็นอยู่เพื่อนๆโอ้เครือเยอะ ขอเลยครับ โอ้ แบบนี้สิสวยเลย โอ้หัวน้ำ โดนเครือไปหน่อยเพื่อน หัวน้ำ หัวน้ำเต็มแจม โอ้โหหัวน้ำ เกสรแทบไม่มีเลยเพื่อน โอ้โหหัวน้ำเบิ่มๆโดนเครือไปหน่อยครับผม สวยสวย โอ้ ไปครับผม เจอผึ้งแล้วครับผม จุดครบลุยเลยครับ ไม่ได้ถ่ายจากข้างล่างครับผมเพราะมองแทบไม่เห็นเลยครับลองซูมดูแล้วมองไม่เห็น อยู่ยอดเลยครับผม ยอดมะขามโคก จุดครบแล้วก็ไปต่อกันเลยครับผม เดี๋ยวไปรอดูรังข้างบนครับจะเป็นยังไง จะเล็กจะใหญ่จะใหม่จะแก่ครับผม จุดครบเลยครับ ครบดับแล้ว จุดครบอีกรอบครับผม ใส่ควันเลยครับ กิ่งเล็กๆลงไปอีกครับผมนู่นอยู่ยอดเลยครับผม กว่าจะขึ้นถึงเล่นเอาหอบเหมือนกันครับ ต้นมะขามโคกสูงครับผม แล้วมองแทบไม่เห็นรัง เห็นนิดเดียว เพราะรังก็ไม่ค่อยโตด้วยครับ
โอ้น้ำสวย โอ้น้ำเบลอเลย ไปครับ เอาผม มองไม่เห็นเกสร โอ้ย อะไรเนี่ย ถึงครับ เราเริ่มหน่อย รังขาดไปแล้วครับ ขอเริ่มหน่อย ขอหน่อยครับ เจอแต่รังเล็กๆ โอ้สีแต่แจ๋วสีแต่แจ๋ว สีแต่แจ๋ว
ครับผมถึงบ้านแล้วครับ นี่รังแรกครับผม รังแรก น้ำฉ่ำเลยครับ เกือบขวดครับรังนี้เกือบขวด น้ำฉ่ำเลย นะครับรังเล็ก รังที่สอง น้ำดีครับผมโซนนี้ ขนาดเม้มเช็คดูดีแล้วก็จัดเลยครับเนี่ยเม้ม อีกสองรังนี้ไม่ได้ถ่ายครับผมมิม พอได้เหมือนกันครับ น้ำสวย เนี่ย แพ็คไว้ นี่รังกลับมาแล้วครับผมผ่านแม็กโทรเรียกให้ไปเอาออกจากป่ายางครับผม ปิดตาสวยเลยครับ รังนี้จะประมาณขวดกว่าๆครับประมาณชั่งแล้วได้2 โล มันจอดดูดไปครับนี่มีรอยจอดดูด ขอบจอดดูด แล้วต้องปิดตา ครับน้ำฉ่ำๆเลย ผ่านแม็กโทรเรียกให้มาเอารังนี้ใหญ่กว่าเพื่อน รังพันแม็กโทรเรียก ครับ2 รัง นี่มิ้ม ครับ ภาพรวมสวยๆเลยครับผม